หัวข้อที่จะพูดวันนี้ก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า นโยบาย New Deals หรือภาษาไทยอาจจะแปลว่าข้อตกลงใหม่ เนื้อหาของ New Deal ที่พูดวันนี้มาจาก สารานุกรมออนไลน์บริตานิก้านะครับ นโยบาย New Deal เนี่ยเป็นนโยบายที่ เกิดขึ้นในสมัยของประธานาธิบดี แฟรงคลิน ดีดาโน รูสเวลต์หรือว่าตัวย่อคือ FDR นะซึ่งดำรงตำแหน่งในช่วงปี 1933 ถึงปี 1939 ซึ่งเป็น ประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นโยบายนี้ดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ ให้กับประเทศ ซึ่งเกิดขึ้นจากสภาวะของเศรษฐกิจตกต่ำนะ นโยบายเน้นในเรื่องของการปฏิรูปอุตสาหกรรม นะครับ การปฏิรูปเกษตรกรรม การ กอบกู้นะทางด้านการเงิน นะครับการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าพลังน้ำ การช่วยเหลือแรงงาน และก็ การดูแลเรื่อง หาที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่ไร้บ้าน นะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นการเพิ่มขอบเขตกิจกรรมของรัฐบาลกลางเป็นอย่างมาก สาเหตุสำคัญของ การต้องนำนโยบาย New Deal มาใช้ ซึ่งเกิดจากความล้มเหลวของการบริหารงานของ ผู้นำรัฐบาลก่อนหน้านี้ นั่นก็คือประธานาธิบดี เฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์ ซึ่งเผชิญกับการตกต่ำทางด้านเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ที่เราเรียกว่า The Great Depression นั่นเองนะฮะ ซึ่ง เมื่อมีการเลือกตั้งในเดือน พฤศจิกายนนะครับ ก็ทำให้ชาวอเมริกัน ได้ เทคะแนนเสียงนะฮะให้กับประธานาธิบดี แฟรงคลิน ดีลาโน รูสเวลต์ขึ้นมานะเพื่อที่จะ ดำเนินการนโยบาย New Deal ขึ้นมานะครับ ซึ่งนโยบาย New Deal นี้เป็นนโยบายที่ ตรงกันข้ามกับปรัชญา นะฮะปรัชญาการเมืองแบบอเมริกันแบบดั้งเดิม ที่ มักจะ เน้นปรัชญาที่เราเรียกว่า laissez-faire หรือปล่อยเสรีให้กับภาคเอกชนดำเนินการนะเพราะว่านโยบาย New Deal นั้นจะเป็นการเพิ่มบทบาทของภาครัฐบาลให้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับ ในช่วง 100 วันแรกนะครับ ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดีลาโน รูสเวลต์เองก็ได้มีการประกาศใช้นโยบายนี้ นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันในนามของ สิ่งที่เรียกว่า The 100 Days ซึ่ง วัตถุประสงค์ ของฝ่ายบริหารชุดนี้ก็คือความพยายามในการบรรเทาความเดือดร้อนของแรงงานจำนวนมากซึ่งว่างงาน นะครับ โดยมีการ จัดตั้งหน่วยงานขึ้นมานะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับ แรงงานเหล่านั้น โดยมีการ แจกจ่ายความช่วยเหลือฉุกเฉินทั้งในระยะสั้นจากภาครัฐบาล การจัดหางานชั่วคราว การจ้างงานตามโครงการก่อสร้าง มีการ กำหนดนโยบาย โครงการก่อสร้าง โดยการลงทุนของภาครัฐ เพื่อพยายามที่จะหา งานให้กับ ประชาชนคนอเมริกัน กว่า 8.5 ล้านคน โครงสร้างเหล่านี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ประกอบไปด้วยโครงการก่อสร้าง การสร้างถนนยาวกว่า 650,000 ไมล์นะครับ โครงการ สร้าง สะพาน 75,000 สะพาน โครงการสร้างสวนสาธารณะ 8,000 แห่งนะครับ แล้วก็สร้างอาคารสาธารณะกว่า 125,000 อาคาร นะครับ นอกจากนี้ยังมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินของรัฐบาลเพื่ออุดหนุน โครงการศิลปะของรัฐบาลกลางโครงการ สนับสนุนนักเขียนของรัฐบาลกลาง โครงการพัฒนาโครงการละครของรัฐบาลกลางด้วยนะฮะ ก่อนปี 1935 นะครับ โครงการนโยบาย New Deal เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูธุรกิจและการเกษตรนะของประเทศที่ได้รับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ การบริหารฟื้นฟู ภาคอุตสาหกรรม นะครับ ความพยายามในการ หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิด การล่มสลายของตลาดหุ้นนะฮะในปี 1929 นะครับ แล้วก็ ความ ล้มเหลวของ ธนาคารขนาดใหญ่ ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการ ล่มของตลาดหุ้นนะฮะ สหรัฐตามมาด้วยนะฮะ นะครับ ตั้งแต่ปี 1933 ถึง 1944 นั้นนะครับประธานาธิบดีรูสเวลต์นั้น ก็ได้มีการจัดรายการวิทยุนะที่ชื่อว่าFireside Chat นะครับ ซึ่ง เป็นการ จัดรายการเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจโดยใช้วิทยุเป็นสื่อกลาง ทำความเข้าใจกับประชาชน นะครับในการดำเนินนโยบาย New Deal นะฮะ แล้วก็ รายการนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งซึ่งก็คือเป็นภรรยาของ ประธานาธิบดีรูสเวลต์นั่นเองนั่นก็ชื่อว่าอิเลียนอร์รูสเวลต์นะครับก็ได้รับบทบาทที่สำคัญ ในการที่จะ ช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนนะครับแล้วก็รายงานการดำเนินงานของรัฐบาลนะฮะ ทำหน้าที่ในการช่วยประธานาธิบดีนะฮะในการสื่อสารกับประชาชน ในปี 1935 นะครับ มีการเน้นข้อตกลงใหม่หรือ New Deal ใหม่นะฮะ โดย การนำไปใช้ในมาตรการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือแรงงานและกลุ่มเมืองอื่นๆ กฎหมายเพิ่มเติมในครั้งนี้ บางที่เราเรียกว่า The Second New Deal หรือว่าข้อตกลงใหม่ครั้งที่2นั่นเองนะฮะ โครงการข้อตกลงใหม่ครั้งที่2นั้นก็จะ กำหนดนะครับนโยบายออกเป็น3ประเภทหลักๆได้แก่ การบรรเทาทุกข์ การ ฟื้นฟูหรือ recovery แล้วก็อันที่3ก็คือ reform หรือการปฏิรูปนั่นเองนะฮะ แม้ว่าหลายโปรแกรมจะให้ ทั้งการบรรเทาทุกข์และการฟื้นฟูก็ตาม โปรแกรมการฟื้นฟูข้อตกลงใหม่หรือ New Deal ใหม่นะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยรักษาเสถียรภาพ และสร้างเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ โดยเฉพาะภาคส่วนที่ไม่ใช่ภาคธนาคารนะครับ การส่งเสริมการเพิ่มราคาสินค้าเกษตรโดยการกักอุปทานนะฮะ เพื่อช่วยให้ผู้คนยังคงสามารถอยู่ในบ้าน ส่งเสริมการจ้างงานในระยะยาว นอกจากนี้โครงการปฏิรูปข้อตกลงใหม่อันนี้นะครับมันยังเกี่ยวข้องกับ กฎหมายที่มีความมุ่งหมายในการป้องกันภัยพิบัติทางเศรษฐกิจนะครับเช่นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขายังกำหนดเป้าหมายไปที่ธนาคารตลาดหุ้น แรงงานและก็สหภาพแรงงานด้วย นะครับ ต่อมาในปี 1935 นะมีการออกพระราชบัญญัติ ที่เราเรียกว่า The Wagner Act นะฮะ 1935 นี้ขึ้นมา โดยการเพิ่มอำนาจของรัฐบาลกลาง ในด้านความสัมพันธ์ทางอุตสาหกรรมเป็นอย่างมากนะครับ มีการเสริมสร้างอำนาจในการจัดตั้งสหภาพแรงงานนะครับ หรือที่เรียกว่า Labor Union เนี่ยนะครับ ให้สหภาพแรงงานนั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับ มีการจัดตั้งคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์แห่งชาตินะฮะหรือว่า NLRB นะครับเพื่อดำเนินโครงการนี้ นะครับ พระราชบัญญัติมาตรฐานแรงงานที่เป็นธรรมหรือที่เราเรียกว่าพระราชบัญญัติค่าจ้างและชั่วโมงนั้นเป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ที่กำหนดให้มีกฎระเบียบบังคับด้านค่าจ้างและชั่วโมงของรัฐบาลกลางทั่วประเทศ นะครับ มีการผ่านกฎหมายเพื่อรีไฟแนนซ์สินเชื่อ จำนองที่ อ่อนแอนะครับและมีการรับประกันสินเชื่อของธนาคาร นะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ภายหลัง จากการใช้นโยบาย New Deal นะครับ แม้ว่าโครงการ New Deal นั้นจะมีผลกระทบต่อการขยายตัวโดยตรงเพียงเล็กน้อยต่อเศรษฐกิจนะฮะ แต่ว่า ถ้ามองในแง่ของ การนำไปสู่ sentiment นะฮะหรือว่า ทัศนคติที่ดีนะเชิงบวกต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและธุรกิจ นะครับ ก็ย่อมที่จะมองได้ว่ามันมีผลบวกนะครับ โดยในภายในปี 1941 เนี่ยนะครับ การเติบโตของ GDP ที่แท้จริงของประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมา ภายในประมาณ 10% นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ เติบโตดีขึ้นในระยะยาวนะครับ ดังนั้นประเทศสหรัฐอเมริกาจึงฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ เกี่ยวข้องกับการเร่งใช้ งบประมาณทางด้าน การทหาร นะครับ ถึงแม้จะมีการต่อต้านจากภาคธุรกิจและส่วนอื่นๆของชุมชน นะครับ ที่มองว่านโยบาย New Deal นั้น มีความโน้มเอียงหรือเอ็นเอียงไปในทาง แนวคิดแบบสังคมนิยมนะครับ socialistic tendency เนี่ยนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับกันว่านะครับ นโยบายนี้ก็ได้ส่งผลที่ทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีการฟื้นตัวจากภาคเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็ ผู้นำของสหรัฐ ที่ดำรงตำแหน่งต่อจากนั้นนะฮะ เช่นประธานาธิบดีแฮร์รี่เอสทรูแมนซึ่งดำรงตำแหน่งในปี 1945 ถึง 53 เนี่ย ก็ยังคงดำเนินนโยบายนะฮะ สานต่อแนวคิดของประธานาธิบดีรูสเวลต์เช่นเดียวกันนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองสองพรรคใหญ่ของสหรัฐนะทั้งพรรค รีพับลิกันและก็พรรคเดโมแครตเนี่ยต่างก็ยอมรับแนวทางนโยบาย New Deal นี้ ว่าเป็นส่วนหนึ่ง ในการปฏิรูปประเทศนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประเทศอย่างถาวรอีกด้วย นะครับ อันนี้คือความสำคัญของ นโยบาย New Deal นะที่เกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐ